สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูเครื่อง IWELD นะครับ MMA สองร้อย นะครับ อาการก็บอกว่าเปิดติดสักพักหนึ่งแล้วก็ดับไปนะครับ ซึ่งอาการนี้ผมก็เคยได้ทำคลิปอยู่บ่อยครั้งอยู่นะครับ แต่ว่าบางคลิปก็ไม่ได้ไม่ได้สาธิตให้ดูว่าอาการเสียเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูอาการนี้นะครับ เปิดนะครับ เปิดติดปกตินะครับ อ่ะ แล้วก็สักพักหนึ่งก็ดับไปเลยนะครับ อันนี้หนักที่สุดแล้วนะ เมื่อกี้เปิด เปิดแล้วก็ยังยังสามารถเชื่อมได้อยู่นะครับ อันนี้เปิดแล้วก็ดับเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันใหม่นะ ตอนนี้ผมทดลองเปิดเครื่องอยู่รอบสองรอบก็ไม่ติดนะ ไม่ติดก็เพราะว่าตอนนี้เครื่องเขายังร้อนอยู่นะครับ ก็จะมีตัวตัวนี้นะครับ ตัว degaussing นะ ประมาณนี้นะครับ เขาร้อนอยู่ พอร้อนเสร็จเขาก็จะตัดวงจรออกนะครับ ตรงนี้ปัญหานี้เกิดจากชุดชุดไฟสามร้อยนะครับ ชุดรีเลย์ไม่ทำงานนะ เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ดูนะครับ วิธีการจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ลองเปิดดูสักรอบจะติดไหม ก็ติด อ่า เปิดแล้วติดนะครับ เปิดแล้วติดนะ แล้วก็ดับอีกนะครับ ประมาณนี้นะ เปิดแล้วก็ดับนะครับ พอดับเสร็จนี่ พอดับเสร็จแล้วเนี่ย เราเปิดอีกรอบนึงจะไม่ติดนะ สังเกตดูไฟสีเขียวๆตรงนี้นะครับ เนี่ย จะเปิดไม่ติดเลยนะครับ เปิดไม่ติดแล้วนะ ต้องทิ้งไปอีกสักสักระยะหนึ่งนะครับ ทิ้งเพื่อให้เจ้าตัว อ่า เจ้าตัว degaussing ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นความต้านทานครับ ถ้าร้อนนี่เขาจะตัดวงจรออกจากกันนะครับ แต่ถ้าเย็นนี่เขาก็จะมาต่อกลับเหมือนเดิม ตัวนี้ก็ยังร้อนอยู่ เอามือแตะๆดูก็ก็รู้ว่าร้อน ร้อนมากนะครับ ร้อนเขาก็ตัดวงจร ตรงนี้จะเป็นชุดวงจร soft start ครับ ก็แค่ อ่า เปิดไฟเข้าไปแล้วก็สตาร์ท ให้ ให้ระบบ ให้ระบบด้าน ด้านบนตรงเนี้ย ยี่สิบสี่โวลต์ทำงาน พอ ยี่สิบสี่ โวลต์ทำงานลงมาได้เนี่ย เขาก็จะมาเปิดให้รีเลย์ทำงาน แต่เจ้ารีเลย์เนี่ยมีปัญหานะครับ ตอนนี้เรา เราสรุปได้ว่ารีเลย์อาจจะ อาจจะมีปัญหานะครับ หรือไม่ก็เราก็ต้องตรวจสอบที่ชุด switching ชุดนี้ก่อนว่ามีไฟมาไหมนะครับ มีไฟลงไป ยี่สิบสี่ โวลต์ตรงนี้ไหมนะครับ เนี่ยเราค่อยไปดูหลักการกันอีกทีนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยว พูดไปพูดมาเริ่มจะเย็นหรือเปล่า อ่ะ ลองดูนะ เปิด เปิดได้ไหมลองดูนะ ก็เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดแล้ว อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปบนโต๊ะซ่อมกันนะครับ นี่คืออาการของเขานะ คือเปิดสักพักแล้วก็ดับเลย โอเคครับ มาต่อกันบนโต๊ะซ่อมนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็จะลักษณะนี้นะครับ ทั่วๆไปนะ ลักษณะสามบอร์ดนะครับ ก็ปัญหาของเราอยู่ในชุดล่างสุดนะครับ น่าจะชุดล่างสุดนะ แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ตรงนี้ถ้าถามว่าผมซ่อมมานานก็เลยมีประสบการณ์หน่อยนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่คนที่ซ่อมใหม่ๆนะครับ เพิ่งเริ่มต้นนี่ก็จะงงๆเหมือนกัน อ่ะ มาดูเอกสารประกอบนิดนึงนะครับ ชุดไฟสามร้อยนะครับจากบล็อกไดแกรมนะบล็อกไดแกรมเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์อันนี้คือระบบภาพรวมทั้งหมดของเขานะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยจะเข้ามาที่บล็อกไฟสามร้อยนี้ก่อนนะครับก็คือชุดล่างสุดนะเป็นชุดล่างสุดก่อน เจ้าบอร์ดนี้เป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะ ก็จะประกอบไปด้วย อ่ารีเลย์นะครับแล้วก็ degaussing เหมือนกันเลยนะตัวนี้เขาเรียกว่า degaussing นะครับ ตัวนี้จะเป็นความต้านทานตัวหนึ่งนะครับ ก็ถ้ามีแรงดันหรือมีกระแสไฟฟ้าปล่อยเข้ามานี่ตัวนี้จะร้อนนะครับร้อนจนได้ค่าค่าหนึ่งแล้วเขาก็จะตัดตัดออกนะครับยิ่งร้อนก็ความต้านทานก็ยิ่งสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ตัวนี้เขาจะเปิดไฟหรือว่าปล่อยไฟให้ให้ไหลเข้าในวงจรได้ได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองพอเปิดเสร็จเนี่ยไฟไฟที่อยู่ในชุดด้านบนชุดนี้นะครับชุดนี้นะชุด switching ตรงนี้ก็จะ ก็จะเปิดไฟลงไปยี่สิบสี่โวลต์เปิดลงมาให้รีเลย์ตัวนี้ทำงานครับ พอรีเลย์ตัวนี้ทำงานเสร็จเขาก็ต่อยาวเลยตัวนี้ก็หมดความจำเป็นแล้วก็ตัดวงจรออกไปได้นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือรีเลย์ตัวนี้ไม่ต่อเท่านั้นเองนะครับหรือไม่มีไฟลงมาอ่าเราก็ต้องดูอีกทีนึงว่ามีไฟลงมาไหมถ้ามีแล้วรีเลย์เสียหรือว่าชุดวงจรรีเลย์เสียนะครับ ก็ตามหลักการนะครับตามหลักการก็บล็อกไดแกรมประมาณนี้นะ ก็มีไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์จากปลั๊กไฟเรานี่แหละนะครับเนี่ยปลั๊กไฟตรงนี้นะวิ่งเข้ามาปั๊บก็จะผ่านไดโอดผ่านวงจรซุปอ่า soft start นะครับก็คือชุดชุดพวกนี้นะครับ จากนั้นไอ้ไฟสามร้อยกว่าโวลต์เนี่ยนะครับก็จะวิ่งมาที่ชุด switching ก็อยู่บอร์ดด้านบน switching ก็ก็เป็นตัวนี้อ่าเป็นตัวนี้นะ พอตัวนี้ทำงานได้เสร็จเนี่ยเขาก็จะปล่อยไฟยี่สิบสี่โวลต์ลงมาครับปล่อยลงมาตามตามเส้นตรงผมตรงนี้นะอ่ะปล่อยไฟยี่สิบสี่โวลต์มาเส้นนี้นะครับปล่อยกลับมาที่ที่บอร์ดนี้ เพื่อสั่งให้รีเลย์ตัวนี้ทำงานพอรีเลย์ตัวนี้ทำงานเสร็จเขาก็ต่อครับเขาก็ต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคราวนี้ พอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จเขาก็จะมีไฟไฟสามร้อยโวลต์ที่มามาชุดขยายกำลังตรงนี้นะครับแล้วก็ชุดสามร้อยโวลต์ก็มาตรงนี้นะครับ ถามว่า รีเลย์เสียแล้วทำไมไฟถึงหายก็ไฟที่เป็นไฟสามร้อยโวลต์เนี่ยเขายังไม่ได้ต่อโดยสมบูรณ์ครับไอ้สามร้อยโวลต์ก็จะมาเลี้ยงที่ชุดขยายกำลังตรงนี้อยู่นะครับชุดนี้เขากินไฟเยอะครับพอเครื่องทำงานได้เขาก็ส่งแรงดันออกไปทั้งหมดเนี่ย แปดเก้าสิบโวลต์ส่งมาที่หน้าเครื่องนะครับเพื่อจะเชื่อมนั่นแหละนะครับพอ พอไฟเขาไม่ต่อต่อต่อไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้ไฟที่เก็บอยู่ใน capacitor ไอ้ตัวพวกเนี้ยก็เลยหายครับเวลาเอาไปเชื่อมหรือว่าถ้าหนักสุดก็ ก็อย่างที่เห็นนะครับเปิดสักพักก็ดับไปเลยชุดขยายกำลังชุดไหนก็ชุด power MOSFET เนี่ยดำๆตรงเนี้ยนะครับเขากินไฟเยอะอ่ากำลังไฟไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือหนึ่งนะครับเราจะต้องตรวจสอบว่า ไฟสามร้อยโวลต์มาแล้วเนี่ย switching ทำงานได้ไหม การการที่ทำงานได้ไหมก็คือมีไฟยี่สิบสี่โวลต์ไหมนะครับ ถ้ามีไฟยี่สิบสี่โวลต์วิ่งมาที่วิ่งมาที่จุดนี้นะครับ เราก็มาวัดที่จุดนี้ว่ามีไหม ถ้ามีปั๊บเนี่ยเราก็มาเช็ครีเลย์เลยว่าทำงานได้ไหมนะครับ เราจะเช็คแบบแบบสองส่วนก็ได้ ส่วนนึงก็คือใช้ใช้รีบอ่าใช้ไฟยี่สิบสี่จ่ายเข้ามาโดยตรงตรงนี้ หรือว่าจะใช้ชุดไฟสามร้อยเขาจ่ายเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบกันทั้งสองแบบเลยนะครับ อ่ะลองดูนะ อ่ะตัวจริงครับคราวนี้ ไฟสามร้อยโวลต์จะวิ่งขึ้นมาจากจุดนี้นะสามร้อยโวลต์วิ่งขึ้นมาตามเส้นตรงนี้นะครับ ตามสายตรงนี้นะ แล้วก็มาเข้าที่สายดำสายแดงตรงนี้ จากนั้นไอ้สามร้อยโวลต์เนี่ยก็วิ่งมาที่ switching switching ก็จะจ่ายไฟลงไปครับ จ่ายไฟลงไปที่ ที่เส้นนี้ เส้นสี สีแดงสีดำตรงนี้นะครับ ไอ้เส้นนี้นะ ไอ้จุกนี้แหละนะครับ จากตรงนี้นะ วิ่งลงมาปั๊บวิ่งมาที่ตรงนี้ครับ ปลายทางตรงนี้เลยนะ เราก็มาเช็คปลายทางตรงนี้เลยครับ เนี่ยปลายทางตรงนี้เลยว่ามีไฟไหม มีไฟยี่สิบสี่โวลต์ไหมนะครับ ถ้ามี ก็แสดงว่าชุดรีเลย์มีปัญหา หรือบางทีนะครับ บางทีนี่ชุดรีเลย์เขาช็อตไฟก็หายก็เป็นไปได้ เราก็จะ แยกออกจากจุดนี้ก็ได้นะครับ แยกออกเลยนะอ่าดึงออกไปนะครับ หรือจะไม่ดึงก็แล้วแต่เรานะครับ ผมก็ ลองเลือกที่ถอดออกก่อนอ่ะถอดออกก่อนไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดชุดนี้ช็อตนี่อาจจะมีปัญหาอ๋อ คราวนี้ตัวที่สำคัญก็คือเขาจะเป็นไฟบวกกับไฟลบ สีแดงจะเป็นบวก หรือสีดำจะเป็นบวก คราวนี้เราจะหายังไงนะครับ อ่า เราจะหายังไง เกือบลืมไปนะ อ่ะ เราดูข้างบนครับ คราวนี้ ข้างบนนะ ผมไม่ได้ถอดนะ เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงนะครับ น่าจะพอมองเห็นนะครับ ตรงนี้คือสีแดง นี่คือสีดำนะ ที่เขาจะต่อลงมาที่ที่ปลายทางตรงนี้นะครับ คือเส้นเดียวกันตรงนี้นะครับ แดงกับดำนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแดงกับดำเนี่ย ตรงไหนเป็นบวก ตรงไหนเป็นลบ อ่ะ คราวนี้ เราสังเกตตรงนี้ครับ ที่จุดออกของ switching เนี่ย ถ้าเป็นลักษณะสามบอร์ดแบบนี้ เขาจะมี ไอ ซี อยู่ตัวหนึ่ง ไอ ซี ตัวนี้เขาเรียกว่า เจ็ดแปดศูนย์ อ่า เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะครับ ไอ ซี regulator นะครับ นะครับ อ่า ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์จะจ่ายออกมาที่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ แล้ว สิบสอง โวลต์ก็จะจ่ายมาที่แผงนี้ ประเด็นก็คือว่า เจ้าหลังหลัง ไอ ซี ตัวเนี้ยที่เห็นตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้คือลบ ตรงนี้เป็นขั้วลบครับ เราก็แตะตรงนี้แล้วก็จิ้มที่ขาขาอ่าสีแดงหรือสีดำได้เลย ถ้าดังปี๊ดตัวไหนตัวนั้นเราก็คือลบนะครับ อ่ะ ลองดูครับ เราก็หาอย่างนี้นะครับ อ่ะ นี่นะ ผมจะแตะตรงนี้นะ แตะสีแดงไว้ตรงนี้นะครับ อ่า เอาสีแดงไว้ตรงที่หลังหลัง ไอ ซี นะ อ่า เราลองจิ้มไปที่ สีแดงก่อนนะครับ สีแดงช็อตไหม สีแดงช็อตนะครับ แต่ว่าให้ดูให้ดูตัวเลขนะ อ่า ตัวเลขเขาเขาวิ่งแล้วก็หายไป อ่า แสดงว่าไม่ใช่นะ สีดำครับ สีดำจะต้องขึ้นแล้วเป็นศูนย์แล้วก็ยาวเลยนะครับ อ่า เป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่งนะ อ่า อันนี้คือสีดำเป็นลบ อ่า สีดำเป็นลบนะ อ่า สีดำเป็นลบนะครับ สีดำเป็นลบนะ เนี่ย สีดำเป็นลบ แตะที่สีแดงอีกทีหนึ่ง ถ้าแตะสีแดงแล้ว แล้วยังปื๊ดอยู่แสดงว่ามีการช็อตนะครับ มีการช็อตนะ อ่า โอเค ไม่ช็อตนะ อ่า สีสรุปแล้วสีดำเป็นลบ สีแดงเป็นบวกนะครับ อ่า เรา เรารู้แล้วนะว่าแดงกับดำตรงไหนเป็นบวกเป็นลบนะครับ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ถอดออกก่อน แล้วลอง ลองวัดดูนะครับ ลองวัดตรงนี้ดู ก็ไม่มีอะไรช็อตนะ ถ้าช็อตเขาจะดังปี๊ดขึ้นมา อ่ะ คราวนี้ไล่ครับ สีดำอยู่ด้านซ้ายมือ สีแดงอยู่ด้านขวามือ อ่ะ ลองดูครับ คราวนี้เป็นบวกเป็นลบ เรารู้แล้วนะครับ คราวนี้เราเปิดไฟเลยนะครับ เปิดไฟลองนะครับ ผมจะลองของจริงเข้าไปเลยนะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เปิดแล้วนะ อ่ะ เปิดสวิตช์ด้านหน้านะครับ เปิดแล้ว ทุกคนได้ยินเสียงพัดลมนะครับ อ่า ได้ยินเสียงพัดลมนะ เราก็แตะวัดเลยครับ แตะวัดเลยนะ แตะวัดแดง อันนี้ดำ อันนี้แดงนะครับ ไฟมาไหม ไฟมานะครับ ไฟมา ยี่สิบ ยี่สิบห้า โวลต์ แสดงว่า switching ไม่มีปัญหา มีไฟตลอดนะครับ อ่า มีไฟตลอดเลยนะ อ่า ปิดหนึ่งรอบครับ ปิดหนึ่งรอบนะ ปิดสวิตช์หนึ่งรอบ อ่า ผมปิดนะ ปิดสวิตช์นะ จากนั้นผมจะเอาไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบห้า โวลต์ตรงนี้เข้าไปที่บอร์ดตรงนี้ ถ้าไฟหาย ถ้าไฟหายแสดงว่ารีเลย์มีตัวช็อต วงจรมีตัวช็อต ประมาณนี้นะครับ เราก็ทดลองทีละ ทีละขั้นตอนนะ อ่า ผมเอามาจิ้มอย่างนี้นะ อ่า เปิดเลยครับ คราวนี้ เปิดเลยนะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เปิดแล้วนะ เปิดเสร็จ มีไฟ ยี่สิบห้า โวลต์เหมือนเดิม ที่ผมบอกว่า ยี่สิบสี่ ก็คือเป็นไฟ ยี่สิบสี่ แต่ว่าเขาจะจ่ายประมาณ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก โวลต์ ก็ใช้ได้ อันนี้ปกติ แรงดันใช้ได้นะครับ อ่ะ หนึ่ง นะครับ switching ทำงาน สอง มีไฟปล่อยลงไปที่รีเลย์แล้วนะครับ อ่า มีไฟปล่อยไปแล้วนะ ต่อมาครับคราวนี้ เราจะต้องสังเกตด้วยเสียงของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงรีเลย์ทำงาน รีเลย์ไม่ทำงานเลยนะครับ รีเลย์ไม่ทำงาน ถ้ารีเลย์ทำงานจะได้ยินเสียงดัง อ่า ปิ๊กป๊อก ปิ๊กป๊อก อีกสักรอบหนึ่ง ลองดู ลองดูจากตัวนี้ ตัวนี้ตัวจริงนะ อ่า ตัวนี้ตัวจริง อ่า ลองดูครับ อันนี้อันไหนเป็นบวก อันไหนเป็นลบ อ่ะ อันนี้ อันนี้ด้านนี้เป็นบวก ด้านนี้เป็นลบ อ่ะ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะ เหมือนกัน แต่สาย สายไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองดูจากไฟ จากไฟ ยี่สิบสี่ นอกของผมนะ จะได้ชัดเจนด้วย อ่ะ ลองดูนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ หนึ่งนะครับ เราต้อง ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ตาดู หูฟัง มือสัมผัสอะไรประมาณนี้นะ คราวนี้เอาใกล้ๆนะ ผมจะปล่อยไฟนอก ยี่สิบสี่ โวลต์เข้ามา ถ้ารีเลย์ทำงานเราจะได้ยินเสียงดังคลิกหนึ่งนะครับ ถ้า เราซ่อมบ่อยๆ เราจะคุ้นเคยกับเสียงนี้นะครับ อ่าลองดูนะ ผมจะเปิดนะ สาม สอง หนึ่ง นี่ครับ ได้ยินนะ อ่าผมปิดนะ สาม สอง หนึ่ง ปิดแล้วรอสักครู่ เวลาไฟหมดก็จะก็จะมีเสียงอีกเสียงหนึ่งเนี่ยครับ จะเป็นเสียงนี้เลยนะ คือเสียงแรกเนี่ยก็คือหน้าสัมผัสเขาจะดูดปึ๊กเข้าหากัน จากนั้นเมื่อเราตัดไฟออกหรือปิดสวิตช์เนี่ย พอไอไฟหมดหน้าสัมผัสเขาก็จะดีดตัวกลับมา เราก็จะได้ยินเสียงสองครั้งนะครับ อ่าลองดูนะ สาม สอง หนึ่ง อ่า ชัดเจนนะ อันนี้ชัดเจนเปลี่ยนนะ อ่า ผมมาออกนะครับ สาม สอง หนึ่ง รอสักครู่หนึ่ง อ่า ได้ยินชัดเจนนะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อย อันนี้คือรีเลย์ทำงานได้ตามปกตินะครับ แต่ยังเชื่อใจไม่ได้นะ บางทีเนี่ยข้างในเขาช็อตกัน เขา arc กันอยู่ เขาต่อกันจริง เขาทำงานได้ แต่ contact ไม่ต่อ เราก็ต้องมีวิธีการตรวจสอบอีกรอบนึงนะครับ อ่ะ คราวนี้ ผมจะเช็คของจริงนะครับ ผมจะเอาไฟลบเข้าตรงนี้ ไฟบวกเข้าตรงนี้ วงจรก็เหมือนกันนะ เอาลงไปใกล้ๆเลยนะครับ อ่า ลงไปใกล้ จะต้องได้ยินเสียงลักษณะแบบเมื่อกี้นะครับ อ่ะ ผมจะเปิดนะ สาม สอง หนึ่ง เงียบนะครับ ไม่มีนะ เงียบนะ อ่ะ ไม่มี เงียบ เงียบสนิทเลยนะครับ อ่ะ ลองวัดไฟดูว่าไฟมาไหม ไฟ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โวลต์เนี่ยครับ ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะของผมเนี่ย มิเตอร์อาจจะสะท้อนหน่อยนะครับ อ่า ไฟ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โวลต์นะ ไม่มีนะครับ ไม่มีก็เป็นอันที่แน่ชัดว่า เจ้าตัวรีเลย์เนี่ยน่าจะมีปัญหา นะครับ เพราะว่าหนึ่งเรามีไฟ ยี่สิบห้า โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์จ่ายลงมาแล้วนะครับ จ่ายมาที่บอร์ดนี้แล้ว แต่ว่าบอร์ดไม่ทำงาน การที่ไม่ทำงานจะไม่ทำงานเพราะอะไร เขาจะมีวงจรของเขา เพราะฉะนั้นผมจะต้องดึงบอร์ดตรงนี้ออกมานะครับ step ต่อไปเราดึงบอร์ดตัวนี้ออกมาซ่อมนะครับ เราก็จะมาตรวจสอบว่ารีเลย์ตัวนี้ทำงานได้หรือไม่ได้จริงๆนะ อาจจะเสียที่วงจรหรืออาจจะเสียที่ตัวรีเลย์ไหม เราจะทดสอบยังไงนะครับ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น จะเป็นจุดที่ไฟเข้านะครับ จะเป็นลาย อาจจะเป็นลายหรือเป็น neutral นะ ตรงนี้นะ ไอ้หลักตรงเนี้ยก็จะวิ่งมาที่จุดต่อตรงนี้ครับ หนึ่งตัวนะ อ่า แล้วหลักนี้นะครับ หลักนี้ก็คือ หลักนี้ก็คืออาจจะผมสมมุติให้ตรงนี้เป็น เป็นลายนะครับ ลายเนี่ยเขาจะวิ่งผ่าน ผ่านรีเลย์ก่อน ผ่านสวิตช์ก่อนนะครับ รีเลย์คือสวิตช์ตัวหนึ่งนะ จากนั้น จากนั้นถ้าสวิตช์ตัวนี้ต่อกันเนี่ย ตรงนี้ก็จะต่อกันครับ ก็จะดังปี๊ดขึ้นมา แต่ตอนนี้เราวัดได้อยู่ที่ เก้าสิบ เก้าสิบสาม โอห์ม หรือว่าประมาณ ร้อย ร้อยสี่ โอห์ม ตรงนี้ก็หมายความว่าเป็นความต้านทานเป็นค่าความต้านทานของเจ้าชุด decoupling แล้วก็เจ้าชุด เอ็น ซี ที พี ซี ที พวกนี้นะครับที่เขายอมให้แรงดันนี่ผ่านไปได้ก่อนนะครับผ่านไปได้ก่อนสักสักหน่อยนึงประมาณนี้นะครับถ้าตัวนี้ร้อนร้อนมากๆตัวนี้ก็จะตัดวงจรออกตัวนี้เราก็จะวัดไม่ได้ประมาณร้อย ร้อยโอห์มเนี่ยเราก็จะวัดไม่ได้ก็จะกลายเป็นศูนย์โอห์มไปเลยนะครับหรือไม่ก็อ่าเป็น infinity ก็คือวัดไม่ได้ วัดไม่ได้ลักษณะนี้เลยนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะคราวนี้เราจะเช็คยังไงว่ารีเลย์ทำงานได้ไม่ได้นะครับพลิกพลิกมานะ รีเลย์จะมีอยู่ ขั้วใช้งานจะมีขั้วไฟนะครับขั้วไฟก็คือขั้วนี้สองขั้วนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น contact นะ contact กับขั้วไฟนะครับมันเราวัดที่ contact อ่ะ contact เราวัดเราจะได้อยู่ที่ประมาณสักร้อยโอห์มเพราะว่ามีวงจรอะไรเขาต่ออยู่นะครับคราวนี้เราวัดที่ไฟครับไฟตรงนี้ไฟจะเข้ายี่สิบสี่โวลต์เข้าเข้าตรงนี้บวกแล้วก็ออกเป็นลบนะครับถ้าเราเอามิเตอร์วัดคอมตรงนี้แล้วได้ยี่สิบสี่โวลต์แสดงว่าไฟมาแล้วนะครับไฟมาแล้วนะอ่ะลองดูครับผมจะเปิดนะสาม สอง หนึ่งเปิดแล้วนะ เปิดแล้ววัดคอมเข้าไปที่ที่ไฟของเขานะครับเนี่ยเราวัดได้ยี่สิบสี่โวลต์ครับ ก็แสดงว่าไฟเขาไหลผ่านรีเลย์ไปแล้วนะครับแต่รีเลย์ไม่ทำงานนะครับรีเลย์ไม่ทำงานนะ อ่ารีเลย์อาจจะไม่ทำงานเองนะครับเนี่ยไฟวิ่งไปแล้วนะครับชุดวงจรเนี่ยเขาทำงานได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนรีเลย์ได้เลยครับ ผมจะเอารีเลย์ออกนะแล้วเรามาวัดคอมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อกันนะครับหลังจากที่เปลี่ยนรีเลย์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ตัวเสียนะตัวเสียเราวัดดูครับความต้านทานเขาได้เท่าไหร่วัดโอห์มนะ คอยเขาอาจจะมีปัญหานะครับความต้านทานเขาสูงมากนะครับประมาณเจ็ดเมกนะเจ็ดเมกหรือขาดไปเลยนะประมาณนี้อ่ะ ตัวดีครับอันนี้ตัวดีนะ ตัวดีความต้านทานเขาเท่าไหร่ ตัวดีความต้านทานอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าโอห์มนะครับอ่า โอเคนะครับ แล้วก็ contact นะเราวัด contact นะครับ contact ปกติเขาจะไม่ต่ออะไรกันเลยนะครับอ่ะ วัดโอห์มปี๊ดนะแต่ตัวนี้เขาจะต่อกันในวงจรอยู่ประมาณสักแปดสิบกว่าโอห์มร้อยกว่าโอห์มนะครับอ่ะโอเค ตอนนี้ เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับซื้อมาสำรองนะอ่ะลองดูนะครับสาม สอง หนึ่ง อ่าเราจะได้ยินเสียงเล็กๆอยู่เสียงหนึ่งติ๊กนะครับวัดโวลต์ครับวัดโวลต์วัดโวลต์ก็จะวัดคอมได้เหมือนเดิมอ่าประมาณยี่สิบสี่โวลต์ตกลงไปแล้วนะครับอ่าตกลงไปนิดๆหน่อยๆอ่าประมาณนี้ทำงานแล้วนะ วัดคราวนี้เราวัดว่ารีเลย์ทำงานได้ไม่ได้ครับเราวัด contact ครับคราวนี้สองตัวนี้เขาต่อกันเขาจะดังปี๊ดไหมเนี่ยครับเขาดังเป็นศูนย์โอห์มนะ อ่าเป็นศูนย์โอห์มไปเลยนะครับ อ่าผมปิดนะ ผมปิดแล้วนะสักพักหนึ่งเขาก็จะตัดนะครับ อ่าพอตัดเสร็จก็จะเหลืออยู่ที่เก้าสิบโอห์มนะครับอ่าเหลือเก้าสิบโอห์มนะเนี่ยประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาจะต่อกันในวงจรอยู่เป็นพวก degaussing พวกอะไรเขาต่อไว้นะครับ ถ้าเราเปิดรีเลย์คราวนี้เราอยากรู้ว่ารีเลย์ทำงานแล้ว contact ต่อไม่ต่อเราต้องมาวัดชุด contact แบบนี้ครับ จะต้องได้ประมาณ ศูนย์ โอห์มนะครับ ศูนย์ โอห์มเลยนะ ถ้าได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โอห์มแสดงว่าตัว contact ข้างในมีปัญหาครับ อ่ะอันนี้ ศูนย์ โอห์มนะ อ่ะถือว่าใช้งานได้นะครับ คราวนี้มาดูด้านหน้าครับ คราวนี้ ด้านหน้านี่เวลาเวลาไฟเข้าก็จะเข้าตรงนี้ line กับ neutral นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ผมสมมุติว่าเป็น neutral เขาจะต่อตรงหลักนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ถ้ารีเลย์ทำงานนี่ไอ้หลักเนี้ยที่เป็นลายก็จะต่อกับไอ้แดงตรงนี้นะครับอ่ะผมจะเปิดไฟนะสาม สอง หนึ่งเนี่ยครับอ่าเขาจะวิ่งผ่านรีเลย์แล้วก็มาต่อที่ตรงนี้นะครับ ไฟจริงๆจะเข้าที่หลักตรงนี้นะครับอ่าโอเค เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวประกอบแล้วก็ไปทดลองเชื่อมกันนะครับ หลังจากที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการทดสอบกันดูนะครับ แต่ว่าก่อนเปิดนะ ให้เราฟังเสียงจากโทรศัพท์ไม่แน่ใจจะได้ยินไหมนะครับ จะมีเสียงรีเลย์ทำงานนะ เอาลองดูนะครับ สาม สอง หนึ่งอ่าก็จะทำงานนิดนึงนะครับ ได้ยินเสียงนิดนึง แต่ถ้าเป็นตัวจริงนะครับ เราซ่อมบ่อยๆ เราก็จะคุ้นเคยเลยนะครับ ว่าเสียงนี้รีเลย์ทำงานได้ไม่ได้นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ รอสักพักหนึ่งจะดับไหม เพราะว่าต้นต้นคลิปเนี่ยเปิดแป๊บเดียวก็ดับเลยนะครับอ่ะวิธีการทดสอบนะครับ volume นะครับ เราก็ปรับไปที่ต่ำสุดก่อน เพื่อจะทดสอบว่าเขาสามารถเชื่อมเบาแล้วก็แรงได้ไหมนะครับ ปรับแรงเบาได้ไหมนะครับอ่ะลองดูนะ อันนี้เบาๆนะครับ โอเคเบาๆนะอ่าเบาๆเชื่อมได้นะครับ ไม่ดับ ผมปรับมาสักครึ่งเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์น่าจะแรงมากนะครับ ถ้าแรงมากแสดงว่าวอลลุ่มปกตินะครับ ระบบการปรับกระแสปกติอ่าแรงครับแรงนะอ่าปรับลงเลยครับเบาๆนะ อันนี้เบานะอ่าอันนี้เบานะครับอ่าอันนี้ปรับแรงขึ้น โอเคนะครับ เดี๋ยวผมทดลองเชื่อมอีกสักหนึ่งทูบนะครับ แล้วก็ปิดงานนะครับ สรุปแล้วก็เสียที่รีเลย์หนึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับ อาการนี้นะ ซึ่งถ้าผู้ที่ไม่เคยหัดซ่อมหรือว่าซ่อมใหม่ๆนี้ก็อาจจะอาจจะงงๆหรือว่าอาจจะอาจจะกลัวอยู่นะครับ ก็ลองลองตรวจสอบดูลองอ่าฝึกหัดดูนะครับสำหรับคนที่ชำนาญแล้วนี่ก็คงเป็นเป็นเรื่องง่ายนะครับ แต่สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ก็ให้กำลังใจกันนะ ให้กำลังใจกันนะครับ ดูคลิปบ่อยๆแล้วก็ต้องลงมือปฏิบัตินะครับ ถึงจะเกิดความชำนาญนะครับ อาจจะมีผิดบ้างพลาดบ้างนะครับ ก็ก็เป็นเรื่องปกติของคนทำใหม่ๆนะครับ ผมเองก็พลาดมาเยอะเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้กว่าจะซ่อมได้นะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ยังพลาดนะครับ ก็ยังมีเรียนรู้มีผิดมีพลาดไปนะครับ ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม Fix It Step มาตลอดนะครับ สวัสดีครับ